สวัสดีครับ วันนี้ช่องเดินชมดูเที่ยวเราอยู่กันที่วัดกล้วย วัดนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบางเขน อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี จุดโดดเด่นของวัดนี้เลยเนี่ยก็คือองค์หลวงพ่อทัมใจ นะครับ ซึ่งจะมีเขียนอยู่ข้างๆติดต่อท้ายกับชื่อวัด นะครับ ซึ่งตัวพอเราเดินเข้ามาในวัดนี้นะครับ อย่างแรกที่เราเห็นเลยก็คือ พระวิหาร ซึ่งลักษณะสถาปัตย์เนี่ยคล้ายๆกับทางภาคเหนือ นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าแปลกตา แล้วก็อาจจะเป็นวิหารในภาคเหนือ แห่งหนึ่งของจังหวัดนนทบุรีนี้เลย นะครับ ก็พอเราเดินเข้าไปในวิหารนะครับ ก็จะมี หลวงพ่อพระพระพุทธเจ้าปางมหาจักรพรรดินะครับ เป็นองค์ประธานอยู่ภายใน นะครับ ตรงนี้ก็เราสามารถจะ มันเขามีวัตถุมงคลให้จำหน่ายด้วยนะครับ เราสามารถที่จะมาสักการะไหว้พระตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งวัดนี้เนี่ย คือประวัติเนี่ยแต่เดิมเนี่ยวัดนี้คือเป็นวัดร้างกลางสวนป่าทึบเลย การที่จะเดินมายังวัดนี้เนี่ยคือต้องเป็นเดินเท้าเท่านั้น นะครับ แล้วคน ผู้ใหญ่ในสมัยนั้นเนี่ยเขาเล่ากันว่าบริเวณวัดนี้เนี่ยในอดีตเนี่ย คือมีเหมือนต้นกล้วยเนี่ย หลายๆพันเนี่ยขึ้นอยู่เยอะไปหมด นะครับ แล้วก็มีอยู่พันหนึ่งเนี่ยซึ่งออกผลขนาดเล็กแต่รสชาติเนี่ย มันค่อนข้างหอมหวาน ชาวบ้านก็เลย เห็นว่าวัดเนี้ยตั้งอยู่ทำเล ที่เป็นแบบนี้ก็เลยมีการเรียกชื่อว่าวัดกล้วยวัดกล้วยมาตั้งแต่ตอนนั้น นะครับ แล้วก็แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นวัดร้างอยู่นะครับ ก็คือยังไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา ก็คือก็มีแค่ เขาเรียกว่าร่องรอยทางพุทธศาสนา มีพระหักอะไรอย่างนั้นด้วยนะครับ ซึ่งเป็นของเก่า นะครับ แต่ต่อมาเนี่ยประชาชนก็ได้เริ่มเข้ามาบูรณะเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และทางการเนี่ยก็ได้ตั้งเป็นวัดอีกครั้งเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ตัววัดนี้เนี่ยมีปูชนียสำคัญก็คือหลวงปู่เขียว นะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปหินทรายละเอียดนะครับ เมื่อพิจารณาความเก่าแก่ของหินทรายแล้วเนี่ยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอยุธยาตอนปลาย นะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยสมัยที่วัดกล้วยเป็นวัดร้างอยู่เนี่ยคือชาวบ้านเนี่ยเขาก็มีการ มาทอดแห่เพราะที่นี่ใกล้กับ คลองแหล่งน้ำนะครับ ก็มีการพบพระพุทธรูปเนี่ยกระจัดกระจายอยู่ในน้ำนะครับ เขาก็เก็บขึ้นมาแล้วก็ประกอบกัน แล้วก็ จนอ่า และอัญเชิญประดิษฐานเป็นเขาเรียกว่าปูชนียวัตถุในวัดร้างก็คือเหมือนกับกองกองกองเอาไว้ก่อน นะครับแต่ต่อมาเนี่ยชาวบ้านเห็นว่ามีตะไคร่น้ำจับองค์พระพุทธรูป นะครับก็ตัวองค์พระพุทธรูปเนี่ยก็เลยเป็นสีเขียว เขาก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นหลวงปู่เขียว นะครับแล้วก็ต่อมามันก็ยังมีคนนะครับมาตัดเศียรพระออกไป แต่ว่าเจ้าวาดเนี่ย ก็ได้มีการ คิดหาช่างมาต่อเศียร แต่แล้วก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยก็คือเขามีอาสามาปั้นเศียรถวายนะครับตอนนี้หลวงพ่อเขียวก็ ยังคงประดิษฐานอยู่ในวัดกล้วยแห่งนี้ นะครับ สำหรับการเดินทางมาวัดกล้วยนี้นะครับ เมื่อเราวิ่งเส้นกรุงเทพนนทบุรีนะครับเข้าที่ตัวเมืองนนทบุรีเนี่ยเส้นสายเส้นสายสามศูนย์หนึ่ง นะครับก็เมื่อมาถึง ซอยกรุงเทพนนทบุรีสามซึ่งตัวซอยนี้หน้าหน้าจะมีป้ายบอกว่าวัดกล้วยหลวงพ่อทันใจนะครับให้เราก็ขับตามทางมาเรื่อยๆประมาณสักเกือบกิโลครึ่งนะครับเราก็จะมาถึงตัววัดกล้วยนี่เลยก็ต้องบอกว่าซอยเนี่ยค่อนข้างจะค่อนข้างแคบแต่ว่ารถไม่เยอะนะครับแทบจะไม่มีรถเลยนะครับก็สามารถขับเข้ามาถึงตัววัดได้เลย นะครับก็ตัววัดนี้เนี่ยทางหลวงพ่อทันใจก็เปิด นะครับตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปจนถึงนู่นห้าโมงเย็นเลย นะครับสำหรับข้อมูลใดหากตกหล่นหรือผิดพลาดกับผมกราบขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ